โอลิฟต้องขอโทษจริงๆค่ะ ที่ทำให้เกิดดราม่านี้ขึ้นโอลิฟไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียค่ะ ก็ไม่ได้มีเจตนา แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
อยากให้สังคมให้อภัยนะ
ค่ะอยากให้ทุกคนให้อภัยค่ะโอลิฟไม่ได้ตั้งใจ โอลิฟต้องขอโทษจริงๆค่ะ ที่ทำให้เกิดดราม่านี้ขึ้นโอลิฟไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียค่ะ ก็ไม่ได้มีเจตนา แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
อยากให้สังคมให้อภัยนะ
ค่ะอยากให้ทุกคนให้อภัยค่ะโอลิฟไม่ได้ตั้งใจ
น้องโอลีฟคะตอนนี้มีกระแสน้องโอลีฟไปทำอะไรที่วัดคะ
ค่ะต่อโอลิฟไปทำงานค่ะ พี่ไปถ่ายช่อง YouTube ค่ะ
อ๋อเป็นการว่าจ้างมาถ่ายช่อง YouTube เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปทำให้เกิดกระแสดราม่านี้ตั้งใจไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เจตนาหรือตั้งใจอะไรเลยค่ะ ยังไงโอลิฟก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศาสนาหรืออะไรเสื่อมเสีย
ไปก็ขอโทษนะคะที่บอกให้น้องทำแบบนั้นลงไป แต่ทางเราได้ขออนุญาตทางอาจารย์แล้วเรียบร้อยค่ะ
แต่ถึงได้ขออนุญาตทางพระแล้ว
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เป็นกระแสดราม่าทำให้ทุกคนแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะขอโทษทีค่ะ
เนื้อในเนื้อเนื้อให้ในส่วนของสปาเกตตี้แล้วก็กินแทนค่ะ สาธุ
สาธุ
หลวงพ่อค่ะกินอร่อยอร่อยนะเนื้อในเนื้อเนื้อให้ในส่วนของสปาเกตตี้แล้วก็กินแทนค่ะ สาธุ
สาธุ